สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องผมอีกแล้วนะครับ ช่องพวกคุย Channel นะครับผม พวกคุยนี่ ตัวอะไรวะฮอนกฮูกคอระฆังคอคนปะเออจำไม่ได้ช่างเถอะวันนี้ก็จะมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว รองเท้า จะเป็นคู่ไหน เดี๋ยวมาติดตามมาเลยครับแต่ผมจะใส่ขึ้นมา ปิ้ง มาแล้วครับผม นี่ให้ดูกล่องก่อน ให้ทาย รองเท้าคู่นี้คืออะไร ให้ดูรอบๆ เหมือนคนขี้อวดไงไม่รู้เลย ช่างเถอะเราจะมารีวิว ผมจะเปิดกล่องแล้วนะ จะลีลาทำไม เออ นี่ก็จะเป็น Nike Jordan นะครับ ผมไม่ เขาก็เรียกกันแต่ Nike Nike นะ แต่ผมอ่านว่ามันคือ Nike Nike นะ จะออกมาให้ดู แต่ว่า คือผมเคยสัญญาเมื่อคลิป รีวิวรองเท้าคลิปที่แล้วนะ ว่าผมจะซื้อมาแล้วยังไม่ใส่แล้วจะมาถ่ายรีวิวก่อน แต่ว่า ผมยังไม่มีเวลาทำคลิปไง ผมก็เลยแอบเอาไปใส่ก่อนหนึ่งครั้ง คงไม่โกรธกันนะ <laughs> ก็ผมเอาใส่ไปทะเล ใส่ไปบางแสนมาครั้งหนึ่งแล้วนะ ก็จะมีร่องรอยการใส่บ้าง นี่นะครับผม นี่เลย อันนี้ ของแท้นะ ไม่ใช่ของก๊อปนะ ผมซื้อมาที่ ช็อป JD ในสยามเซ็นเตอร์นะ สยามเซ็นเตอร์มันจะมีช็อป JD ก็เดี๋ยวผมไปดูรอบๆกัน อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าข้างขวานะ อันนี้ก็คือมาเดิมๆก็อย่างนี้นะ มันก็จะเป็นรองเท้าสีแดง ตัดดำ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะว่ามันคืออะไร ก็จะเป็นสีขาว เชือกก็จะเป็นสีดำ แต่ตอนแรกที่ผมไปเว้ย ผมกะจะเอาสีแดงขาว ตรงนี้น่าจะเป็นสีแดงมั้ง ตรงนี้เป็นสีขาวแล้วเชือกสีขาว แต่ว่าสีนั้นมันไม่มีแล้วอ่ะ ผมก็เลยได้สีนี้มาแทน แล้วมันมีอีกสีหนึ่งเว้ย มันจะเป็นตรงนี้มันจะเป็นสีดำ ตรงนี้สีดำ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็เชือกดำ แต่ผมว่า เออ เอาสีแดงดีกว่า นี่คู่หนึ่ง แต่ว่า ไอเรื่องของแท้ของก๊อปอ่ะ ผมดูไม่เป็นนะ <laughs> แต่เนี่ยผมมั่นใจว่าของแท้เพราะว่าผมซื้อในช็อปเลย ผมแบบบางทีผมก็อยากจะซื้อในตามเพจในเฟซนะ บางทีผมก็ขี้เกียจออกข้างนอก แบบบางทีแต่เขาที่หลายๆคนเขาขายอ่ะมันก็คือราคา resale นะเว้ยอย่างคู่เนี่ยผมได้มา 4,600 บาท ในช็อปนะแต่ผมมาดูในกลุ่มใน Facebook ที่เขา ขายรองเท้า Nike นะ เขามา resale มันอยู่ที่ 5,300 นะ คือราคา resale แต่ว่า ก็เข้าใจแหละ resale มันก็ต้องแพงขึ้นแต่ว่ามันก็คือของมือหนึ่งที่เขาซื้อมาเพื่อที่จะมาปั่นราคาเว้ยก็คือแบบมันออกสีนี้มามันขาย มันก็ขายอยู่พักหนึ่งแล้วมันก็จะไม่ผลิตสีนั้นออกมาแล้วอ่ะ คนก็เลยหันมาทำ resale กัน อย่างที่ผมดูสี ดำขาวที่เขาเรียก Nike Panda นะอันนั้นก็ขึ้นไป 7-8 พันแล้วนะ อันนี้ของผม มันเป็นป้ายไทยนะ ของแต่ว่าอันนี้ Made in เวียดนามนะ คู่นี้ Made in เวียดนามก็คือทำมาจากเวียดนามแหละเราจะให้ดูรอบๆนี่เลยอันนี้ก็จะเป็นข้างซ้ายนะ แต่ส่วนตัวผมว่ามันก็โอเคนะก็สวยอยู่นะ อวยของตัวเองแล้ว <laughs> ก็ ถ้าความใส่สบายนะในการเดินนะถ้าเต็ม10อ่ะ ผมให้ไอตัวเนี้ยแค่6เองนะ ผมจะให้มันแค่6คะแนน เพราะว่าเวลาใส่เดินมันไม่สบายเลยนะมันรู้สึกว่า มันไม่เหมือนรองเท้าอย่างอื่นที่แบบเดินแล้วมันจะรู้สึกนุ่มเท้าอ่ะแต่เนี่ยคือเดินแล้วมันรู้สึกแข็งกระด้างในส่วนตัวผมนะแล้วเวลาเดินอ่ะใช่ปะคนเรามันก้าวมันเดินมันก็ต้องแบบ ขาก็ต้องไปข้างหน้ามันคล้ายๆแบบ ผมอธิบายไม่ถูกทุกคนก็เข้าใจแหละคือมันจะติดช่วงส้นเท้าส้นเอ้ยข้อเท้าแล้วไปเดินไปแล้วมันก็รู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรมาค้ำข้อเท้าเราอ่ะ มันก็ทำให้รู้สึกว่าทำให้มันเดินแล้วมันแบบลำบาก เดินลำบากไม่พอเว้ยเวลาเราจะใส่เราจะถอด อันเนี้ยคือตอนนี้ผมผูกเชือกไว้เว้ย คือเวลาเราจะใส่อ่ะเราต้องแกะเชือกอันนี้ออกก่อนแล้วเราก็ต้องคลายเชือกออกมาเพื่อที่จะให้เท้าเราใส่เข้าไปได้แต่ถ้าอย่างเงี้ยเท้าเราใส่ไม่ได้แน่นอน ยังไงก็ไม่ได้แน่นอนแต่ถ้าได้มันก็แบบมันก็เสี่ยงที่จะทำให้รองเท้าเราขาด ทำให้มันแบบ ใช้ได้ไม่นานไม่ทนแป๊บเดียวก็ขาดก็ถลอก ผมแนะนำให้แก้เชือกออกก่อนอันนี้คือ ทรง Dunk High นะครับ Dunk High Dunk High Dunk High ผมก็ เรียกไม่ถูกนะแล้วแต่คนจะเรียกอันนี้ก็จะเป็นทรง Dunk High นะแต่จริงๆอ่ะ ตัวนี้เว้ยมันชื่อ Air Jordan 1 Mid นะมันก็จะเป็นตัวหุ้มข้อแล้วก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งเว้ยที่มันจะเขาเรียก Dunk Low ใช่ไหม นั่นแหละมันก็จะไม่มีข้อตรงนี้มันก็จะเป็นรองเท้าแบบเรียบมาอย่างนี้เลยเว้ย แม่งก็ รูปทรงคล้ายๆกันแหละ ราคาก็ไม่ต่างกันมาก อาจจะถูกกว่าสัก300หรือพอๆกันแหละที่ผมดูนะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่มันจะเป็น Air Jordan เอ้ยไม่ใช่ Air Jordan Air Force เดี๋ยวถ้าผมซื้อมาเดี๋ยวผมรีวิวให้ที เพราะว่าผมก็มีแพลนที่จะเอาอีกเหมือนกันนะ เวลาใส่เวลาถอดมันต้องแบบแก้เชือกเว้ย มันก็ทำให้ลำบาก แต่ถ้าการใส่การถอดนี่ผมขอให้4แล้วกัน เพราะผมรู้สึกว่ามันลำบากแต่ผมจะเอา รองเท้าคู่อื่นให้ดูนะ อย่างถ้าเป็น เอา Nike เหมือนกันเลยว่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีก Nike คู่หนึ่งของผมนะ อันนี้ ผมยังไม่ได้มาทำรีวิว อันนี้ผมซื้อมา4 ปีแล้วนะ อันนี้ไม่ได้ซื้อที่ไทยนะ อันนี้ซื้อจากประเทศบาห์เรน แม่ผมทำงานอยู่นู่น แม่ผมซื้อมาให้นะ ตัวนี้เนี่ยข้อสั้นเว้ยเนี่ย คืออันเนี้ยเรามัดเชือกมันพอดีกับเท้าเราเว้ย พอเวลาเราจะใส่อ่ะ มันใส่เข้าไปได้เลยอ่ะ คือมันไม่จำเป็นต้องแก้เชือกเหมือนคู่นี้เว้ย คู่เนี้ยคือแบบ มันลำบากมากอ่ะ เวลาการใส่การถอดคือมันลำบาก แต่อันเนี้ยคือแบบเราแค่ดึงอันเนี้ยขึ้นมาปุ๊บ แล้วเราก็ใส่ เราเอาเท้าเราใส่เข้าไปได้เลยเนี่ยแหละ มันก็ทำให้เราแบบสบาย ไม่ต้องมาเสียเวลาผูกเชือก มันแบบ คือโดยรวมสบาย แต่การเดินตัวนี้ผมให้8นะ มันใส่สบายจริงๆ อันนี้ผมซื้อมา3 ปี 4 ปี เชื่อไหมผมใส่แค่ 3-4 ครั้งเองเฮ้ย นึกว่าตัวอะไร คือผมใส่แค่ 3-4 ครั้งจนแบบอีกข้างหนึ่งกาวแบบมันขาดอ่ะ เอ้ยไม่ใช่กาวมันขาด กาวมันสึกเว้ย มันก็ทำให้รองเท้าแบบอ้าปากได้ แต่ตอนนี้ก็ ซ่อมเรียบร้อยแล้ว ด้วยการติดกาวยางนั่นเอง แล้วก็ เมื่อก่อนผมไม่เคยที่จะเก็บรองเท้าดีๆนะ ก็แอบมีโดนแบบ หนูแทะมาหน่อยนึงอ่ะ ผมก็เสียดายนะ แต่ถ้าผมหาร้านซ่อม ถ้ามันซ่อมได้ปะ ทำให้มันโอเคได้ แต่ผมว่าจะไปทำอยู่ ผมหาร้านอยู่นะ หรือว่าถ้าใครมีร้านแนะนำผมได้นะ อันนี้ก็จะเป็นไนท์แท้นะ แต่ ข้างนี้มี มี อันนี้ก็จะเป็น made in เวียดนามเหมือนกันนะ อันนี้ซื้อจากประเทศบาห์เรนก็ made in เวียดนามเหมือนกัน ป้ายบาห์เรนมันไม่ต่างจากของไทยเลยนะ อันนี้ของผม คู่นี้ก็7คู่นี้ 7.5 UK นะ ขนาด 7.5 UK แต่อันนี้เดี๋ยวนะ ผมจำไม่ได้ คู่นี้ของผมมันอยู่ที่ 8 UK นะ แต่จริงๆอะผมใส่เนี่ยพอดีเลย พอดีเท้าผมเลย แต่นี่ผมเอาเผื่อมาหน่อยนึง ตอนแรกผมเอาคู่เนี่ยมาใส่แล้วมันรู้สึกอึดอัด เมื่อก่อนอึดอัดกว่านี้นะ แต่ว่าช่วงนี้ผมรู้สึกไม่อึดอัด หรืออาจจะเป็นเพราะว่าน้ำหนักผมลดเท้าผมมันก็เลยแบบเล็กตาม หรือเปล่า นะมาเข้าต่อนี่ก็จะเป็นดีไซน์ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็น อันนี้ก็จะเขียนคำว่าแอร์นะ ก็จะมีคน ถือบาสมั้ง นั่นแหละ จริงๆอ่ะรองเท้าทรงนี้เว้ยเขาทำมาจริงๆ มันเคยทำมาเพื่อการกีฬานะ เป็นรองเท้าบาสซึ่งผมเคยดูมาก่อนนะ ผมเคยอยากได้รองเท้าทรงแบบนี้ ที่ตอนนั้นผมช่วงที่ผมเล่นบาสอยู่ผมอยากได้มากเลยนะ แต่ช่วงนั้นกำลังเงินผมไม่พอนะด้วยความเป็นเด็กเราไม่มีกำลังที่จะซื้อ ผมคิดว่ามันแพงไป จนตอนเนี้ยจากรองเท้ากีฬาสู่การเป็นรองเท้าแฟชั่นนะครับ จริงๆอ่ะผมก็มีรองเท้าอ่ะประมาณ10คู่นะ10คู่ คือมันก็จะมีหลายแบบ ก็คือผมเคยรีวิว New Balance ไปแล้ว แล้วก็รีวิวแวนแล้วมันก็จะมีพวกเนี่ยแหละ Nike อีก มี Converse มีรองเท้า Zara อีก แล้วก็รองเท้าของ Under Armour เดี๋ยวยังไง ผมจะทำคลิปให้ดูนะ แต่ว่าไอ้พวกนี้มันก็จะมีคู่ที่ขายในไทยบ้าง แล้วก็ไม่มีขายในไทยบ้าง อันนี้ยังไม่จบเลย แล้วก็พื้นผมก็จะเลอะๆหน่อยนะ เพราะว่าผมแอบไปใส่ทีนึง พื้นก็จะอยู่ทรงนี้เลยนะ ยังไง โอเคไหม คู่นี้ผมได้มาเอ้ยผมบอกราคาไปว่า คู่นี้ผมได้มา 4,600 บาทนะ 4,600 มือหนึ่งเลย ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมข้างหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปรีวิวรองเท้าคู่อื่นให้ดู ว่าใส่ ผมลืมบอกผมเข้าตาไม่น่าปัดเป๋เลย <laughs> ลองเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีดีกว่าว่ารองเท้าแต่ละทรงอะว่ารองเท้าทรงนี้ทรงนี้ทรงนี้มันใส่คู่กับเสื้อผ้าแบบไหน กางเกงแบบไหนอ่ะอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าไนค์นะ นี่ก็จะเป็น ไนกี้เหมือนกัน แล้วมันก็จะมีพวก อุ๊ย อันนี้ก็จะเป็นแวนนะ ผมเคยทำคลิปออกไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น Converse Converse นี้ผมซื้อมาผมใส่แค่ครั้งเดียวเอง ซื้อมาจะปีนึงละผมใส่รองเท้าแบบ คือผมซื้ออะแต่ผมไม่ค่อยใส่ แล้วก็จะมีของอุ๊ยแบบกล้องอาจจะสั่นหน่อยนะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็จะมีรองเท้าซาร่านี่ก็จะดำหน่อยนะ เพราะว่าผมใส่ไปเที่ยวมา อันนี้ก็จะเป็นรองเท้า sneaker สีขาวนะยังไงผมมาทำคลิปให้ดูอีก ยังไงก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะ งั้นผมไปละ บ๊ายบาย